สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องสิงสยองสำรองอิ่มนะคะ ตอนคลาวด์นะคะ ตัวชี้วัดของเรื่องนี้ก็คือว 4.2 แล้วก็ป 6/4 นะคะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัย เข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตน เคารพในสิทธิของผู้อื่น แจ้งผู้เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลหรือบุคคลที่ไม่เหมาะสมนะคะ หากคุณครูจะพูดถึงอุปกรณ์ที่นักเรียนใช้เก็บข้อมูลมีอะไรบ้าง นอกจากที่ครูกำลังจะนำเสนอนะคะ แฟลชไดรฟ์หรือว่า USB ฮาร์ดดิสก์แบบพกพา หรือฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในตัวเครื่อง แต่ถ้าเป็นข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือ เราจะเก็บข้อมูลอย่างไรเมื่อเราจำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่อง ติดตามกันนะคะ วันนี้ครูก็ขอเสนอเทคโนโลยีคลาวด์นะคะ คลาวด์หากคุณครูพูดคำว่าคลาวด์โดยที่เด็กๆไม่ต้องมองหน้าจอไม่ต้องมองปากคุณครูนะคะ ได้ยินแค่คำว่าคลาวด์เด็กๆจะนึกถึงอะไรกลิ่นคาวปลา คลาวที่ COW คลาวที่แปลว่าแม่วัว ผิดหมดเลยค่ะ มันคือ cloud CLOUD ค่ะ Cloud คืออะไร Cloud คือเทคโนโลยีในการจัดเก็บไฟล์และการเข้าถึงไฟล์ทั้งจัดเก็บและก็เข้าถึงนะคะ จากที่ต่างๆโดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งใช้จัดเก็บและก็เข้าถึงโดยผ่านอุปกรณ์ได้หลายชนิด เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟนนะคะ ชัดๆกันเลยนะคะ การเข้าถึงและก็การจัดเก็บนะคะ เราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ เครื่อง PC เครื่องโน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต iPad iPhone หรือสมาร์ทโฟนต่างๆนะคะ เราสามารถใช้ได้หมดเลย แต่จะต้องมีระบบอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ การบริการบนคลาวด์บริการ 2 ประเภทนะคะ ในเรื่องของพื้นที่จัดเก็บข้อมูล และบริการโปรแกรมเอกสาร ย้อนกลับมาที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะคะ เราก็จะมี Google Drive Dropbox OneDrive ส่วนโปรแกรมเอกสารก็จะมี Google Doc Document นะคะ แล้วก็ Microsoft Office 365 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาดูการบริการบน Google Drive กันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูว่ามันมีบริการอะไรบ้าง เรามาดูสิทธิในการแชร์ที่ถูกกำหนดไว้ใน Google Drive กันก่อนนะคะหนึ่งเลยทุกคนที่มีลิงก์เอกสารนี้สามารถแก้ไขไฟล์ได้ก็คือ anyone with the link can edit นะคะ หรือว่าสิทธิข้อที่ 2 ก็คือ มองเห็นหรืออ่านได้เท่านั้น แต่แก้ไขข้อมูลไม่ได้ ก็คือ view only หรือ read only มองเห็นอย่างเดียวแล้วก็อ่านอย่างเดียว สิทธิประเภทที่ 3 ก็คือแก้ไขไฟล์ได้ก็คือ can organize, add and edit นะคะ เมื่อรู้จักสิทธิ์ใน Google Drive กันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูบ้างว่าเราสามารถหรือควรที่จะทำอะไรได้บ้างบน Google Drive ของเรานะคะ นอกจากว่าเราจะไปดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆจาก Google Drive ของคนอื่นแล้ว สิ่งที่เราควรที่จะทำเป็นก็คืออัปโหลดไฟล์ขึ้นไปบน Google Drive ของเรา แชร์ลิงก์และ Copy Link ก็ควรที่จะต้องทำให้ได้นะคะ ตามสไลด์ถัดไปนะคะ คุณครูขอแนะนำการบริการอัปโหลด ดาวน์โหลด Copy Link และก็แชร์ไฟล์ใน Google Drive ให้ดูกันนะคะ ตามไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้ Google Drive กันนะคะ คุณครูก็จะใช้ของตัวเองนี่แหละค่ะ แสงเดือนทิติพันธ์ลังสฤษห้ามแฮ็กเข้ามานะคะ บริการทั้งหมดใน Google มันก็จะขึ้นแบบนี้ คุณครูจะไปแบบเร็วๆนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้บริการเก็บพื้นที่ใน Google Drive เราก็คลิกมาที่ Drive รอนานหน่อยนะคะ คลิกมาที่ Drive ของเราเสร็จปุ๊บก็จะเขียนว่า Drive ของฉัน ซึ่งมีข้อมูลเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวคุณครูเลื่อนผ่านก่อนไม่ให้เด็กๆเห็นนะ อ่ะ จากนั้นนะคะเราก็ลองมาดูก่อน เพราะว่าเด็กๆยังไม่เคยเก็บข้อมูลเลย เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแนะนำตรงนี้ก่อนนะคะ เราสร้าง Google Drive ได้แล้วนะคะ เราก็เก็บข้อมูลนะคะ เขาจะเรียกว่าอัปโหลดข้อมูลค่ะ คลิกเมาส์ข้างขวาปุ๊บ เราก็ไปที่ เดี๋ยวนะคะ รอนิดนึงนะคะ อัปโหลดนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะอัปโหลดขึ้นไปเก็บงานเนี่ยได้ตะกี้บอกไปแล้วว่าได้ทั้งทางPC โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต iPad แล้วก็สมาร์ทโฟนต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วย ไม่งั้นเราจะอัปโหลดไม่ได้ วันนี้คุณครูจะสาธิตการอัปโหลดทั้งโฟลเดอร์ ถ้าเด็กๆอัปโหลดโฟลเดอร์เป็นอัปโหลดไฟล์ก็ไม่ยากนะคะ ก็คลิกที่อัปโหลดโฟลเดอร์ตรงนี้ คุณครูแพทมีงานอยู่ชิ้นหนึ่งที่ต้องการที่จะทำร่วมกับเพื่อนครูนะคะ คุณครูแพทก็ไปเอาโฟลเดอร์ที่ครูต้องการที่จะให้เพื่อนครูเนี่ยเห็นด้วย แล้วก็แก้ไขได้ด้วยนะคะ คุณครูก็มานี่ค่ะ งานที่ครูทำร่วมกันกับเพื่อนนะคะ ที่เราเนี่ยทำร่วมกันแล้ว แล้วข้อมูลของเราก็จะปลอดภัยด้วยครูแพทคลิกเกียรติบัตร เกียรติบัตรอะไรบอกให้ก็ได้ ก็คือเกียรติบัตรวันวิทย์นั่นแหละ คุณครูก็อัปโหลดตรง เขาก็ถามเราก่อนว่าอัปโหลดทั้ง 65 ไฟล์ไปยังเว็บไซต์นี้ใช่ไหม เราก็บอกเขาครับอัปโหลด แล้วก็รอด้านนี้นะคะ ก็กำลังอัปโหลด 1 รายการ แล้วก็เคาน์ดาวน์ให้เราว่าเหลือเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ เราก็รอสีเขียวๆตรงนี้ค่ะ จนกว่าสีเขียวนี้จะเต็มวงนะคะ วันนี้คุณครูน่าจะได้สอนแค่การอัปโหลดโฟลเดอร์ ครูแพทไม่น่าเลือกโฟลเดอร์ ใจเย็น5262แล้วค่ะ ของเราจะมีอยู่ทั้งหมด 72 นะคะ ผู้รับเกียรติบัตรทั้งหมดมี 72 คน แทน เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เขาก็มีข้อความขึ้นมาว่าอัปโหลดเสร็จสมบูรณ์ 1 รายการ เราก็ทำการปิดไปนะคะตะกี้เราอัปโหลดโฟลเดอร์ชื่อเกียรติบัตร 2 นะคะ นี่ค่ะก็จะมาอยู่ตรงนี้ คลิกเข้าไปนะคะ งานของเราทั้งหมดก็ จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ อันนี้คือทั้งหมด เดี๋ยวคุณครูสาธิตเรื่องการอัปโหลดก่อนนะคะ เดี๋ยว ขอ stop ตรงนี้สักครู่นะคะ ค่ะ อยู่ที่โฟลเดอร์เดิมนะคะตะกี้อัปโหลดไปแล้ว แล้ว อีกทางหนึ่งสมมุติว่าเราเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เพื่อนอัปโหลดมาให้แล้ว และเราต้องการดาวน์โหลดล่ะทำอย่างไร ก็คลิกเมาส์ข้างขวานะคะ แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ คลิกดาวน์โหลดลงไปนะคะ ขอ stop ก่อนนะคะ เพราะว่า มันจะเยอะมากนะคะ ก็เหมือนกับอัปโหลด แล้วก็ เขาก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดใน เครื่องของเรานั่นแหละค่ะ นะคะคุณครูขอ stop ตรงนี้ก่อนนะคะตะกี้มือไวไปก็คืออยากบอกเด็กๆว่าเมื่อเราอัปโหลดเป็นเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ด้วย จริงๆดาวน์โหลดเนี่ยเราควรจะเป็นแต่แรกนะคะ เพราะเราเนี่ยน่าจะต้องการข้อมูลของคนอื่นเนี่ยมากกว่านะคะ อัปโหลดแล้วดาวน์โหลดแล้วต่อมาเราควรจะทำอะไรเป็นอีกบน Google Drive นะคะ คลิกเมาส์ข้างขวาปุ๊บตรงนี้ค่ะแชร์นะคะ แชร์ตรงนี้เราต้องการที่จะแชร์กับเพื่อน แล้วก็ทำงานด้วยกันอย่างปลอดภัย เราก็คลิกที่แชร์ แชร์มาปุ๊บนะคะเขาก็จะขึ้นว่า ตัวเราเป็นเจ้าของแล้วเราจะเพิ่มผู้คนและกลุ่มคนเนี่ยแชร์ไปที่กลุ่มไหนนะคะ เราก็ลองดูว่าสมมติว่าเราจะแชร์ไปที่เพื่อนคนนี้ของเรา เราก็คลิกปุ๊บก็บอกว่าต้องแจ้งเตือนเขาด้วยนะ ถ้าไม่แจ้งเตือนก็ เอาออกไม่ต้องแจ้งเตือนโทรคุยกันแล้ว แต่ถ้าคลิกแจ้งเตือนก็ ให้คลิกแจ้งเตือนเขาด้วยว่า อีเมลนี้มีการแชร์ข้อมูลเข้ามานะคะ แล้วเราก็อาจจะส่งข้อความเพิ่มไปด้วย แชร์อะไร แชร์เกียรติบัตร 2 ตรงนี้ และก็กลับมาดูที่ตรงนี้นะคะว่าเราจะกำหนดสิทธิ์ให้คนที่ คนที่รับแชร์โฟลเดอร์เกียรติบัตร2ของเราเนี่ยอย่างไร ให้เขาเป็นผู้มีสิทธิ์อ่านอย่างเดียว ให้เขาเป็นผู้แสดงความคิดเห็น ให้เขาเป็น Editor ก็คือจัดระเบียบเพิ่มและก็แก้ไขไฟล์ได้หมดเลย เราก็เลือกมานะคะ เนื่องจากว่าอันนี้คุณครูต้องการทำงานกับเพื่อน ครูก็เลือกคุณสมบัติข้อนี้ให้นะคะ คลิกปุ๊บแล้วเราก็ส่งไปนะคะ ขอออกก่อนนะคะ จากนั้นกลับมาที่อีกคำสั่งหนึ่งที่เราควรจะรู้จักนะคะ คลิกเมาส์ข้างขวาตัวนี้ค่ะ รับลิงก์นะคะ รับลิงก์ เราก็คลิกเข้าไปปุ๊บ เขาก็ลิงก์ว่าลิงก์เกี่ยวกับโฟลเดอร์กิตติบัตร2เนี่ย อยู่ที่ลิงก์นี้นะ คัดลอกลิงก์ก็คือเราคือเนื่องจากว่า URL เด็กๆตรงนี้เรียกว่า URL เนี่ย ยาวมากเราคงพิมพ์ไปไม่ได้และพิมพ์ไปไม่ถูกเพื่อนเราก็เข้าไม่ได้นะคะ เขาก็ให้คัดลอกลิงก์แล้วก็ จำกัดด้วยว่าใครจะเข้าถึงได้บ้างจำกัดว่าเป็นใครบ้างก็ได้หรือทุกคนที่มีลิงก์ ส่วนใหญ่คุณครูจะ ถ้าส่งลิงก์ไปคุณครูจะให้ทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยเข้าได้นะคะ จากนั้นเราก็คัดลอกลิงก์ แล้วก็ไปปล่อยที่ไหนก็อาจจะปล่อยใน วางในไลน์ของเราหรือว่าไปส่งเอาลิงก์นี้ส่งไปทางใดทางหนึ่งผ่านโซเชียลได้หมดเลยนะคะสำหรับ Google Drive นะคะก็มี อัปโหลด ดาวน์โหลด แชร์ แล้วก็รับลิงก์ คลิปนี้คุณครูคงจะสรุปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ